มาพูดถึงรัฐบาลนะครับใคร ที่ติดตามน่าจะรู้ว่าอืม ให้ตัวเด่นตัวไหนไปเดี๋ยวจะมาขยายความเอาเท้าเท้าความนิดหนึ่งนะ ให้ตัว เด่นนะครับเลขวิ่งไปสองตัวมีตัวไหนบ้างใครทราบ นะครับขอ ดูหน่อยไหนจนยนโฉมนะ เอฟ ซี ตัวจริงเสียงจริงหน่อยนะครับอาจารย์ให้ตัว วิ่งไปตัวไหนสองตัวนะครับ ให้ตัววิ่งตัวไหน เดี๋ยวจะมาขยายความให้ นะซื้อลอตเตอรี่หลายได้พี่คือกันได้พี่น้อง เออเรียกว่า ไม่ชอบตัวไหน ได้ชอบตัวไหนนะจะได้บอก คุณรัชนกเออจะมีคนคุณรัชนกคนเดียวเลยพ่อที่รู้อ่ามีใครอีกคุณปอลีนา นะครับ อืมอ่ะ มีใครอีกมั้งไหม นะครับที่ นะคุณจิลานะครับ มีคนอื่นอีกไหม นะครับเพราะฉะนั้น จะได้รู้นะครับ จะได้ขยายนะ โอเคเนาะโอเคนะครับ ทราบกันแล้วเนาะนะก็คือตัวนี้เนาะ เท้าความนิดหนึ่งนะครับก็คือ บนล่างนะครับมีความเป็นไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะ คือในสองตัวนี้แน่นอนนะครับใครจัดแล้วเนาะ นะครับมักน้ำมอสองตัวนี้นะ ชอบไหมทุกคน สถิตินะครับตัวมันก็เป็นเลขที่ เป็นเลขที่ไหลทั้งสองตัวจากสถิติแล้วเนาะ และจากข้อมูลย้อนหลังก็มันก็เป็นเลข ในสองตัวนี้ด้วยนะครับก็ ฝันดีนะซื้อลอตเตอรี่แล้วเนาะอ่ะส่วนตัวเต็มนะครับ นะอาจารย์ เน้นไปตามเลขชุดสามตัวนี้เลยนะครับ นะครับเป็นเลขสามตัวนี้ถ้าซื้อสามตัวก็สามารถ คือตัวเน้นเนาะก็สามารถซื้อบนซื้อล่างได้ แต่ลอตเตอรี่ก็ซื้ออยู่ดอกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยววิเคราะห์ให้ฟังประมาณนี้ ส่วนที่ชอบนะก็คือ นะในหลักเก้าทุกหางนะครับที่หนักก็คือตามเลขสามตัวเลย เนาะมันเป็นทะเบียนรถนะของ ตัวเองด้วยนะครับในส่วนของเลขเก้า มักบอลพี่น้อง ชอบบอ ประมาณนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะร่ำร่ำ รวยๆนะครับเฮงๆปังๆกันทุกคนโชคดีสวัสดีครับ